ครับก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าโรคหลอดเลือดแดงในช่องท้องโป่งพองนี่เป็นโรคที่มีความสำคัญนะครับซึ่ง ปัจจัยเสี่ยงนะครับที่ส่งผลให้เกิดโรคหลอดเลือดแดงในช่องท้องโป่งพองนี่ก็มีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับประวัติของคนในครอบครัวที่มีโรคหลอดเลือดแดงในช่องท้องโป่งพองนะครับ โรคความดันโลหิตสูงนะครับโรคไขมันในเลือดสูงนะครับโรคหลอดเลือดหัวใจหรือว่าโรคถุงลมโป่งพองนะครับหรือว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คืออายุของผู้ป่วยที่มากขึ้นนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของการควบคุมปัจจัยเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การลดการสูบบุหรี่และก็การควบคุมความดันครับ ครับซึ่งปัจจัยที่สามารถควบคุมได้และส่งผลโดยตรงต่อการป้องกันไม่ให้เกิดโรคหลอดเลือดแดงในช่องท้องโป่งพองคือการ หยุดสูบบุหรี่และการควบคุมความดันครับซึ่งจากการศึกษาและงานวิจัยที่ผ่านมาเนี่ยชี้ชัดว่าการสูบบุหรี่เนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดแดงในช่องท้องโป่งพองนะครับเนื่องจากสารพิษในควันบุหรี่เนี่ยจะทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดแดงใหญ่นะครับแล้วก็การอักเสบนั้นเนี่ยจะทำให้การสร้างชั้นกล้ามเนื้อเรียบนะครับการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินซึ่งเป็นส่วนประกอบของผนังหลอดเลือดเนี่ยเสียไปทำให้ผนังหลอดเลือดมีความบางและเกิดการโป่งพองเป็นหลอดเลือดแดงโป่งพองในช่องท้องในที่สุดครับและจากการศึกษาเนี่ยก็พบว่าในคนที่ยังสูบบุหรี่อยู่เนี่ยจะมีโอกาสตรวจเจอโรคหลอดเลือดแดงในช่องท้องโป่งพองมากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ถึง7เท่านะครับในส่วนของคนที่เคยสูบบุหรี่และเลิกสูบบุหรี่ไปแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสตรวจเจอโรคหลอดเลือดแดงในช่องท้องโป่งพองมากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ได้ถึง3เท่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นว่าการเลิกสูบบุหรี่เนี่ย ถือว่าเป็นการลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดแดงในช่องท้องโป่งพองได้เป็นอย่างดีซึ่งอีกปัจจัยเสี่ยงหนึ่งที่สำคัญนี่คือโรคความดันโลหิตสูงนะครับซึ่งโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยอาจจะทำให้โรคหลอดเลือดแดงในช่องท้องโป่งพองมากขึ้นนะครับหรืออาจจะทำให้โรคหลอดเลือดแดงในช่องท้องเนี่ยโป่งพองกลายเป็นโรคหลอดเลือดแดงแตกได้นะครับซึ่งโดยคำแนะนำทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ควบคุมความดันให้ได้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับซึ่งค่าความดันซิสโตลิกเนี่ยควรที่จะอยู่ในค่าที่น้อยกว่า 140 มิลลิเมตรประหลอดนะครับส่วนความดันไดแอสโตลิกเนี่ยควรที่จะน้อยกว่า 90 มิลลิเมตรประหลอดจากที่กล่าวมานะครับจะเห็นว่าปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญซึ่งสามารถควบคุมได้คือ การงดสูบบุหรี่และการควบคุมความดันโลหิตสูงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการที่จะช่วยป้องกัน โรคหลอดเลือดแดงในช่องท้องโป่งพองนะครับหรือลดอัตราการแตกจากโรคหลอดเลือดแดงในช่องท้องโป่งพองคือการรณรงค์ให้งดสูบบุหรี่นะครับแล้วก็อาจจะมีการให้คำปรึกษาหรือว่ามีคลินิกเฉพาะทางเพื่อช่วยผู้ป่วยให้เลิกสูบบุหรี่นะครับรวมถึงการควบคุมความดันที่เหมาะสมก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคหลอดเลือดแดงโป่งพองในช่องท้องได้